สุดดราม่าหลังจากยูกิเพ็ญผกา โพสต์ลาเวทีหมอลำเสียงวิหก นกพงศกรถึงกับร่ำไห้ สวัสดีค่ะซิส หลังจากที่เมื่อวานยูกิเพ็ญผกาทำช็อกวงการหมอลำ โพสต์ลาเวทีหมอลำเสียงวิหก นกพงศกรที่อยู่มานาน 4 ปี จนกลายเป็นคู่จิ้นพี่น้อง คู่ขวัญ NY หมอลำ ที่สุดฮอตอีกหนึ่งวงหมอลำแห่งยุค ยูกิแจงด้วยเหตุผลเจอปัญหาหลาย ๆ อย่าง มีความอึดอัดใจบางเรื่องเลยไปต่อไม่ได้ ทำให้ FC สงสัยทั้งวงการว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และมีศิลปิน เพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ มาเม้นให้กำลังใจยูกิกันมากมาย ซึ่งล่าสุดวันนี้โซเชียลได้โพสต์คลิปนกพงศกร ร่ำไห้โผซบไหล่ผู้ใหญ่คนใกล้ชิด อย่างไม่อาย ขณะไปเตรียมการแสดงที่จังหวัดหนองคาย คงเพราะอ่อนไหวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากยูกิลงเวทีไปกระทันหัน ยากที่จะทำใจรับได้ ทางด้านยูกิได้เผยคลิปที่ตัวเองร้องเพลงลาก่อน ในแอปยูซิงแทนความรู้สึกตัวเองกับเรื่องที่เกิดขึ้น เนื้อเพลงว่า เธอ เธอช่างแสนวิเศษ เธอยังคงงดงามไม่เปลี่ยน ดั่งวันแรกเจอ ใจที่เคยมีให้เธอ เป็นอย่างนั้นเสมอเรื่อยไป แต่คงต้องลาเธอตอนนี้ โดยในช่วงท้ายยูกิกั้นความรู้สึกไม่ได้ ร้องไห้เสียงสะอื้นปนออกมากับเนื้อเพลงทำเอาแฟนๆ เห็นใจความรู้สึกของเธอในตอนนี้สุดๆ นก ยูกิ เสียน้ำตาเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม นกพงศกรก็ได้โพสต์รูปถือดอกกุหลาบในเพจส่วนตัว แคปชั่นว่า พวกเรายังอยู่นะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ มีศิลปินหมอลำลูกทุ่ง เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในวงการ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลย ยังไงก็ขอให้เรื่องทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ